ข่าวดีๆที่สุดที่คุณกำลังจะได้รับในอีกไม่ช้าไม่นานนี้คือเรื่องอะไร มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข่าวดีๆที่สุด ข่าวดีที่สุด ในอีกไม่นานที่คุณกำลังจะได้รับ มาดูไปพร้อมๆกัน ท่านผู้ผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่คือความโชคดีนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับ พบเจอคู่แท้นะคะ ในบางท่านที่อยู่ในจุดที่กำลังเฝ้ารอความรักและคุณหมดหวังแล้ว คุณกำลังจะได้พบเจอคู่แท้ที่จะเป็นคู่และมีอนาคตร่วมกัน ส่วนบางท่านถ้าหากมีคบหาดูใจใครอยู่ คนคนนี้แหละค่ะมีโอกาสที่จะได้มีอนาคตและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ และบางท่านหากคุณไม่ได้นึกถึงในเรื่องความรักแล้ว คือแน่นอนเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เกษียณหรือว่านึกถึงเรื่องราวของชีวิตเนี่ย ข้อความนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผ่านคลิปนี้เนี่ย ท่านบอกว่าชีวิตบั้นปลายคุณจะมีความสุข เพียบพร้อมมีทุกอย่าง ตามที่คุณปรารถนาชีวิตคุณจะสงบสุขแล้วก็มีชีวิตตามที่คุณคาดหวังคาดฝันไว้นะคะ จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น คุณจะไม่รู้สึกขาด ชีวิตของคุณจะดีมากกว่าที่คุณคิด จงอย่าได้กังวลเลยนะคะ จงอย่าได้กังวล ให้อยู่กับวันนี้ทำวันนี้ของคุณให้มีความสุขให้มากที่สุด อนาคตของคุณมีความสุขสดใสอย่างแน่นอนนะคะ ท่านฝากให้คุณอย่ายอมแพ้ มองชีวิตในแง่บวก แล้วก็จงมีความสุขในทุกๆวันที่คุณอยู่ณเวลานี้นะคะ